สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้า <laughs> มื้อนี้มากินปลาเผาเด้อพี่น้อง หลังจากไปเบิ่งน้ำท่วมมามึงร้านข่อยแนว ครับ เลขก็บ่ถือพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินปลาเผานำกันเด้อ หลานสาวก็นั่งอยู่เบื้องหลัง มาพี่น้องมา <laughs> หลานก็บับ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 ดู นะเอาพี่น้องมา น้ำท่วมยายษรโอ้น้ำท่วมบ้านยายษรเบิดแล้ว มากินข้าวกับพี่น้อง ซื้อกินเอาข้าวสาร มากินปลานี่แหละซื้อปลากินจังซี่ล่ะนี่ มันมีคนไปหาพี่น้องนี่นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่นี่น้ำจิ้ม โอ้ยมันสิความใส่ตาร้านได้เลย ครับ <laughs> ร้านก็ <coughs> โอ้ยกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกเอา กินได้หันอย่างไรพี่น้องหันจังซี่บ่ จังซี่หางปลาถึงตาร้านข่อย มาเด้อมาแสนมากันเด้อ เขามีขนมจีน ขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้น มา กินอย่างไรล่ะ แซ่บ ร้านกินขนมไป ผักกาดขาว ผักกาดขาวเอ๋ยบ่ เอาหนูกินใบมัน เอา แม่กินก้านเด้ ลูกกินก้านบ่เป็น กล้องข่อยเงียงบ่พี่น้อง เห็นแต่เสื้อผ้าเด้อ สร้างหัวก่อนเนาะ อร่อยไหมครับ น้องอร่อยไหมไม่เอาไม่เอา ดูอะไรลูก หม่ำมัมหม่ำมัม จำบึดจำบึดเขาอะ แซ่บ ทักทายกันสิเฮ้อ10 เดือนเนาะว่ามันเป็น โอ้ย น้ำโคกน้ำโคก พี่น้องถึกเลขป่ะพี่น้อง วันนี้วันที่เท่าไหร่นะวันที่1บ่ ยัง1 ตุลาบ่1 ตุลาเนาะ แต่ว่าพรุ่งนี้เด้อจะแสดงว่า จังนาทีแล้วนี่ ครับ <laughs> ลืม ซับตะไคร้ใบมะกรูดให้ในเด้อพี่น้อง เงิน YouTube ไม่ได้กินดอก เงินเดือน YouTube กินแต่เงินเดือนลูก ครับ เนาะ กินแต่เงินเดือนลูกหลานเนาะ เอาไหนขนมนะขนมหมดแล้วบ่ เอากาป้าป่อนยายบ่เห็นหงนำโอ้ยาบ่เห็นหง ย่าน กลางติดคอ ร้านสาวนางกินข้างหลัง ร้านไส้นางกินข้างหน้ากับยา ใช่ไหมครับใช่ไหม อืม <laughs> มันขาวเกินใช่ไหมลูก อุ้ยเพิ่นย่านไปเห็นเพิ่นมันเยอะเพิ่นเบิ่งให้พี่น้องตอนเข้ากันเลย บัดดีหรือยังลูกบัดดีหรือยังเอ๊ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับที่ติดตามน้อง ตุ๊กแกไม่มาหรอกลูก น้องโปรแกรมนะครับ มื้อนั้นกินปลาหนึ่งมื้อนี้กินปลาเผาเด้อพี่น้อง ก็แซ่บอยู่ติล่ะ มันมีเวลาเฮ็ดกินหรอกพี่น้องเอ้ยมันก็ไปซื้อเขา จิ้มน้ำจิ้ม ครับ อร่อยมากครับ อาทิตย์หนึ่ง <laughs> ครึ่งเดือนก็บ่ได้ลงคลิปพี่น้อง ถ้าเฮ็ดเฮ็ดหัวไปให้หาพี่น้องเนาะ บ่ได้เพิ่นบ่ให้ก็ตามเพิ่นเงิน YouTube กินเงินคนเฒ่าไป เลี้ยงหลานไปเนาะพี่น้อง อร่อยไหมครับ อร่อยไหม หมดแล้วลูก เออ ค่อยๆ กัด อันนี้บ้าง ค่อยๆ กัด โอ้ย เผ็ดไหมพี่น้องแม่ ใส่พริกหลายบ่วะ น้ำจิ้มเผ็ดๆ ปลาดิ่น ปลาดิ่น หลานสาวมาหาน้องกล้อง สวัสดีด้วยจ้า เด้อ ฮักสุขุทุกคน สมองสบอลนะจ้า บ๊ายบายก่อน รักนะคิดถึงทุกคนนะครับ ครับ บ๊ายบายดิ บ๊ายบายเป็นไหม บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ส่งจูบด้วย แค่นี้ละจ้า